ทีมครับทรงศักดิ์เฮมเขียวนะครับจอมเก๋า มีลูกสูตรด้วยแล้วครับกำแพงเองก็ต้องมีคนไปนอนขวางไว้คนหนึ่งเพื่อหลอกยิงลูกเรียดนั่นเองครับ ทรงศักดิ์ปั่นไปฉลับกำแพงครับนี่ได้ลูกเตะมุม ครับสวนกลับครับฝั่งขวานะครับตอนนี้อภิสิทธิ์ เปิดบอลมาตวัดทันที เป็นลูกพีบียูไนเต็ดนะครับ
101 มุม
เท้าซ้ายนะครับจังหวะนี้ อภิสิทธิ์ปั่นโค้งไปจุดนัดพบกับเจ้าจอครับ ลูกนี้สกิดสั้นๆบอลมาอยู่ที่อภิสิทธิ์แถวกระโทกอภิสิทธิ์พากบอลขึ้นมาตบให้นัทประคันครับลูกนี้ถึงบอลก่อนนัทประคันโอ้โห
บอลสุรศักดิ์
ยังไม่นิ่งพอครับนัทประคันของทีมสุรนารีอาร์มี่ ธราธรทุ่มมายังติดยิ่งพันมงตั้งมาขึ้นมาเสริมสวงนะตรงนี้ยิงไกลทันที อภิสิทธิ์นะครับแทงต่อมา รอบแรกก็ยิงแทบจะทุกนัดนะครับ สำหรับสายชน บอลยังอยู่ที่ยิ่งพันวางมันนะครับเข้าไปกรอบเขตโทษลูกนี้ ล้ำหน้าแล้วครับสัญญาณธงบอกแล้วล้ำหน้าก่อน บอลเล็กมาสุรศักดิ์หลักแวงมนน้องบูมนะครับสุรศักดิ์เปิดบอลไม่ดีครับโดนฉกบอลไปได้โอ้โหเปิดลูกนี้ เล่นเสี่ยงมักสไลด์โดนบอลด้วยธุรกิจตรงจันทร์ อ้าวลูกนี้โอกาสใกล้เคียงสุรนารีอาร์มี่2ครับจังหวะนี้ สุรนารี เปิดบอลพุ่งไปเสาแรกโมงเช็ดไปเสาไกลโอ้โหลูกนี้โฉบมาเสาแรกนะลูกโย โมงครับลูกนี้ไม่ว่าอะไรครับพุทธศิลป์โมงเช็ดสวยครับมาทางด้านซ้ายเป็น เป็นสายชนครับสายชนหลบได้หนึ่งสายชนกระชากมันกรอบเขตโทษสายชนเร็วกว่าครับเปิดไปเสา ไม่ถึงเสาไกลนะครับยิ่งพันสุริโยยิ่งพันครับไหลบอลทะลุช่องเอาครับอภิสิทธิ์เร็วกว่านะครับอภิสิทธิ์ เพื่อนงูเหลือมอภิสิทธิ์กระชากครับในกรอบเขตโทษอภิสิทธิ์หลุดขึ้นมาจ่ายบอลไตฉลับครับได้ลูกเตะมุมครับจังหวะนี้ ครับ เปิดบอลพุ่งไปเสาแรกเลยไปหมดครับโอ้โหไม่นึกว่าบอลจะมาถึงตัวเอง วางบอลไปทางด้านซ้ายไม่เล่นนะครับคนเติมขึ้นมาได้ครับสายชนมักมีสุขสายชนเปิดมาอภิสิทธิ์มงยังไม่โดนโอ้โหนัทประคันไม่ขึ้นไปพร้อมนะครับ ลงไม่ง่ายเลยครับจ่ายบอลมายิ่งพันครับเอาครับซ้ายมีสองคนไปแล้วครับจรวด โอ้โหสายชนครับสายชน จรวดทางเรียบนะครับสายชนมักมีสุข โอ้ย เปิดบอลพุ่งมาเช็ดแล้วก็ลูกนี้ติดนะครับ ยิงสวน สายชน อัธวุฒิคืนให้ยิ่งพันสุริโย ยิ่งพันเปิดเข้ามาในกรอบเขตโทษครับลูกนี้เลยไปแถวไกล แล้วก็ตบมาเสาแรกเอาเท้าผวาเซฟไปได้ ผู้รักษา การดิ่งการอะไรพวกนี้แหละครับ เตือนก่อน อภิสิทธิ์แถวขอโทษครับปั่นเข้าไปเลยลูกนี้โฉบมาถึงก่อนนะครับกองหลังดักไว้ได้จากกฤษพรมเสนา บอลลงพื้นเปลี่ยนแกนมาซ้ายบ้างนะครับตอนนี้แลบขึ้นมาสาปวรพิมพ์เสนพะเนา สาปวรจ่ายบอลตัดเข้าหน่อยโอ้โหรอบเป้าครับลูกนี้ตัดหนีมือ ไม่ตรงกรอบครับสิทธิ2 นาที แหวกขึ้นมาใหม่ครับเวลาในสนามหมดแล้วตอนนี้ชดเชย2 นาทีครับ โดนทำฟาวครับทรงศักดิ์เอมเขียว ยังพอมีช่องนะครับดูช่องนี้นี่เท้าซ้าย ของอภิสิทธิ์แถวกระโทก ขวาจะเป็นกิติกรอภิสิทธิ์ปั่นครับลูกนี้โอ้ยเขี่ยวเสาแรกมานิดเดียว คือเห็นช่องนะ <laughs> อากาศก็เป็นใจนะครับ ไม่ร้อนเลย แล้วก็ไม่มีฝนนะ อัดเลยครับโค้งแล้วก็ โอ้ยมุดไม่พอนะครับยิ่งพันสุริโยเนี่ยนะครับ เป็นลูกเตะมุมครับทรงศักดิ์เฮมเขียวเปิดไปต้องชกครับเฉลิมเกียรติผู้โตยาแล้วก็ได้ฟาวล์กระเด็นไปคนละทิศละทาง กิตติกรนะครับเปิดไปกรอบเกียรติโทษโมงชงอ้าวมาเข้าทางต้องจิ้มตรงนี้ปัดด้วยปลายมือได้นิดเดียวนะครับ วรรณพงศ์เขาตอนนี้ยืนอยู่ที่ลูกนะครับ เปิดโค้งอัดเข้ามาเข้ามือผู้รักษาประตูเฉลิมเกียรติ15 นาทีสุดท้ายครับ15 นาทีสุดท้ายครับ โอ้ปัน ข้ามคานไปเลยครับ ครับลูกสูตรครับออกมาซ้ายอัธวุฒิสอนจิตอัธวุฒิเปิดเน้นๆครับไปเสาแรกแล้วก็ดักไว้ได้ โอ้โหลูกนี้ไม่ขึ้นหน้าครับ ไหลบอลคืนหลัง ยังคล่องครับตรงนี้ไหลบอลมาปารเมศจำนงการเปิดเน้นๆไปเสาแรกโมงจอๆครับโอ้โหปล่อยให้เขายืนโมงจอๆครับลูกนี้ไม่ส่งครับลูกนี้ซ้ายมีครับวางทะลุครับลูกนี้บุรดลบุรอุดมภูวดลภูวดลโอ้โหช้ามากอัดมาลูกนี้เซฟแล้วจอๆชนเสา ไอ้ลูกเตะมุม สุรนารีแต่ว่าสุรศักดิ์ยังดักไว้ได้แต่หลบไปได้หนึ่งครับอย่างนิ่งครับใช้ได้ครับสุรศักดิ์ บอลขวายิงพัน โอ้ขอไปครับเป็นกิติพงศ์นะครับไม่ใช่ยิงพัน ยิงลูกนี้โค้งไม่พอครับ กองหลังครับแบ็กซ้ายครับวันนี้ เรียบร้อยครับคนแรกเปิดหัวดีครับ ไม่เข้าครับโอ้โหลูกยิงออกครับไม่เข้าครับ แบบพิจิตเพื่อนงูเหลือม เข้าครับพุ่งถูกทางแต่ยิงเข้าครับโอ้โหยิงแบบไม่เสียวครับ ไม่เข้าครับลูกนี้ พุ่งถูกทางครับ เหมือนกันเดะเลยครับ ครับกิติกรครับกัปตันทีม โอ้โหไปยิงชนคานครับไม่เข้าครับลูกนี้กิติกรไปพลาดคนที่ เอาเข้ามาคนแรกครับ โอ้โหจุดเปลี่ยนเลยเมื่อครู่นี้นะครับ ตีขึ้นมาเป็น1-2ครับจิตใจครับครับดูลูกสี่ นิ่มๆครับครับ <laughs> ต้องอย่างนี้ <laughs> เสริงเลย หมายเลข6นะครับ โอ้โหเข้าครับต่ออายุได้ครับ 3-2 ถ้ายิงเข้าจะเป็น 4-2 นะครับ ภูวดลครับฝากก็วางไว้กับเจ้าหนูภูวดลนี่แหละครับ เจ้าโทนครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อย ร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นทีมที่2ครับท่านผู้ชมครับ กองเชียร์ทุกท่านครับทำสำเร็จครับเราทำสำเร็จในสนามบ้านเรานะครับ ไม่ต้องมีคนที่5นะครับตอนนี้สกอร์ขาดแล้วครับยิง ร้อยเอ็ดพีบียูไนเต็ดยิงครบ5คนนะครับ ชนะไป4-2นะครับคือถ้ายิงคนที่5ก็จะไม่ทันแล้วนะครับ